ก็จะมีประวัติใช่ไหมคะ หรือว่าใครยังไม่ได้ทำประวัติที่ชัดเจน แนะนำว่าให้ไปตั้ง commitment กับตัวเองก่อนเลยนะคะ ตั้งเลยค่ะว่าวันนี้คุณจะออกมาทำช่องนะคะส่งถึงกับใครนะคะ เนื้อหาที่คุณทำคุณจะทำให้กับใครดีนะ เช่นโค้ชปูนะคะ ใครที่เข้ามาสำหรับการสร้างตัวตน โค้ชปูก็จะเน้นเนื้อหาไปในเรื่องของการสร้างตัวตนเนาะ อยากสร้างตัวตนจากต่อต่อแน่นอน เขาจะต้องรู้พื้นฐานนะคะ โค้ชปูก็จะสอนพื้นฐานของต่อต่อก่อนเลยนะคะ ซึ่งจะสอนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของการสอนขั้นตอนพื้นฐานทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีการสอนนะคะ แบบคิดคอนเทนต์ สอนการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็จะมีการสอนทำตังจากอินเทอร์เน็ตด้วยนี่อ่ะเพราะเป็นอะไรที่ทุกคนต้องใช้ใช่ไหม คุณก็ต้องใช้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหม และนี่นะคะก็คือ commitment ค่ะ พันธสัญญาเนาะของโค้ชปูกับตัวเองนะคะ ก็คือการตั้งเป้าหมายนั่นเองนะคะว่าอย่างน้อยเนาะหนึ่งปีเนี่ยโค้ชปูจะต้องสอน หนึ่งพัน คนให้เขาได้มีความรู้จากเรา และแน่นอนค่ะ พื้นฐานที่เราจะพูดถึงแล้วทุกคนได้เรียนก็จะอยู่ในคลาสพื้นฐานที่โค้ชปูสอนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเข้าห้อง วี ไอ พี เกี่ยวกับการปิดการขายไลฟ์นะคะ พวกนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีในคลิปต่อๆไปนะสำหรับคนที่อยากจะเรียนนะคะ แต่วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของการตั้งเป้าหมายอ้าวมาพิชิตเป้าหมายตั้งเป้าหมายกันก่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำประวัติเนาะ เพราะมันเหมือนทิศทางอะค่ะ ที่ไม่ว่าคุณเนาะจะเขียนประวัติว่าอะไรนั่นก็เท่ากับว่าคุณได้ตั้งเป้าหมายของคุณละใช่ไหมอะคุณต้องทำมันให้ได้อะอืมเชื่อไหมคะว่าโค้ชปูเองนะ ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ ไม่รู้เรื่องเลยทุกคน แม้แต่โตโตอ่ะลูกสาวก็เป็นคนสมัครให้ เออ เชื่อไหมอันนี้นะเป็นอะไรที่แบบ อืม แต่ว่าโค้ชปูมี commitment ไง มีการตั้งเป้าหมายไงคะว่าโค้ชปูอยากจะสอนทุกคน ฉะนั้นก่อนเลยเนาะโค้ชปูก็ไปเจอโค้ชครูนะคะ ไปเรียนมานะ โค้ชครูท่านก็บอกว่าต้องตั้งเป้าหมายว่าคุณต้องการที่จะช่วยใครนะอ่ะคลิปนี้นะคะ โค้ชปูก็เลยทำขึ้นมาเพื่อให้คนที่ไม่รู้จะเขียนประวัติยังไง เขียนได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้ เพราะว่าทุกคนตอนนี้เนาะเขาก็จะมาดูโปรไฟล์ก่อนใช่ไหมดูการตั้งชื่อช่อง ดูแนวทางรูปโปรไฟล์ ดูประวัตินะคะ ถ้าเราตั้งได้อย่างได้ชัดเจนอุ้ยทุกคนผ่านฉลุยจ้าอ่าและถ้าวันนี้ใครที่เป็นสายธุรกิจเนาะก็บอกเลยนะคะว่า เขาเรียกว่าอะไรที่หน้าบัญชีหลักเนาะก็น่าจะเอาลิงก์นะคะลิงก์ธุรกิจนะมาวางด้วยได้เลยเขาจะได้ติดต่อคุณได้ง่ายนั่นเองการทำประวัติเนาะก็เหมือนกับการโฆษณานะคะใครรับงานอะไรนะคะก็สามารถพูดได้เลยเช่นอาจจะรับงานรีวิวงานพรีเซนเตอร์งานเป็นครูเป็นโค้ชใช่ไหมก็สามารถพูดถึงคอร์สนะคะที่เราอยากจะแบ่งปันเนาะเราก็สามารถใส่ลงไปในส่วนของประวัติตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าคุณสามารถถ้าถ้าทำเป็นลิงก์ธุรกิจเป็นธุรกิจเนาะก็สามารถเอาลิงก์นะคะมาแปะไว้ที่ด้านหน้าหลักนะคะเอาวางได้เลยนะคะลิงก์นั้นก็จะสามารถจัดแจงทำให้คุณเนาะสามารถทำธุรกรรมได้เลยนะโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำประวัติของเรานะคะให้เป็นมืออาชีพ โอเคไหมโอเคไหม <laughs> กันนะคะแล้วคนที่มาดูแล้วเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมกดใจคอมเมนต์ให้กับโค้ชปูด้วยนะคะเข้าใจยังไงเอาไปทำหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็เมนต์มาถามได้เลยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้มีความสุขทุกคนจ้า
โค้ชปู Kanyakorn สอนปั้นช่อง ติ๊กต็อก